สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับผมมาชวนทำ waterstation เป็นของเล่นเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กอ่าเป็นแบบนี้ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับก็คือเขาจะมีเครื่องเล่นที่เป็นแบบเครื่องน้ำอันนี้เป็นภาพนะผมไม่กดเป็นภาพใหญ่ก็คือเขาจะต่อมาเป็นท่อแล้วก็ให้เด็กเทน้ำข้างบนแล้วก็ดูว่าข้างล่างจะไหลไปตรงไหนนะครับ อ่าเสริมสร้างพัฒนาการก็คือใช้ประมาณแบบเด็กอายุประมาณสองขวบสามขวบถ้าเป็นของสำเร็จรูปที่ผมเห็นเขาขายเนี่ยแพงอยู่นะครับ พันเจ็ดร้อย สองพัน สามพัน มีหมดอ่ะแต่ว่าวันนี้เรามาทำเองกัน อันนี้ผมเปิดเป็นของเมืองนอกแล้วกันนะครับเพราะว่าของเมืองไทยเดี๋ยวเออ โดนเรื่องลิขสิทธิ์อะไรต่างๆก็คือเนี่ยจะเป็นแบบให้เด็กกรอกน้ำใส่ต่างๆแล้วมันก็จะไหลลงมาข้างล่าง ข้างล่างเขาก็จะมีถาดมีถังน้ำอยู่นะครับอย่างเงี้ย มีถาดมีถังน้ำอยู่ เราก็เอา กระบะอะไรก็ได้นะครับที่บ้านเรามี ตัวเนี้ยไม่ต้องไปซื้อเพราะว่ามันจะแพงตัวนี้ส่วนตัวท่อไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นซื้ออะไรบ้างอ่ะในนี้คือรายการที่ผมซื้อนะครับ ก็ ทั้งหมดค่าท่อนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่ บาทค่าจัดส่งมันเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วก็ ส่วนลดก็คือกดเป็นส่งฟรีนะครับก็คือมันจะลดไปสามสิบเจ็ดบาทเหลือสี่ร้อยห้าสิบหกอันนี้เฉพาะข้อต่อนะ เฉพาะข้อต่อก็จะมีข้อต่อบวกนะครับข้อต่อบวกตัวนี้ทั้งหมดสี่อัน ก็รวมตัวละสิบแปดบาท อันนี้ให้เราซื้อสี่หุ่นนะครับสี่หุ่นก็คืออันนี้เป็นลานท่อน้ำนะแล้วก็เป็นข้อต่อ พี วี ซี ที่เป็นสามทางนะครับแบบนี้สามทางฉากแบบนี้นะครับสามทางฉาก เมื่อกี้เป็นบวกสี่ทางนะ อ่าสี่ทางเนี่ยซื้อสี่ สี่อัน แล้วก็สามทางฉากซื้อสี่อันนะครับซื้อสี่อันสามทางฉากก็จะอันละยี่สิบห้าบาท สี่อันก็ร้อยหนึ่งเมื่อกี้สิบแปดบาทสี่อันก็ อีกเกือบร้อยหนึ่ง แล้วก็ ทั้งหมดใช้สี่หุ่นหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นข้องอข้องอตัวเนี้ยที่แถวบ้านเนี่ยหาซื้อได้สองตัวล่างเนี่ยร้านแถวบ้านชอบมีแต่ว่าสองตัวบนเนี่ยมันไม่มี ผมก็เลยซื้อผ่านอ่า Shopee เลยทีเดียวนะครับ ทั้งบนก็จะมีอ่าสี่หุ่นเนี่ยอันนี้ข้องอผมซื้อทั้งหมดสิบสี่ตัว สิบสี่ตัวนะครับอันนี้ตัวละแปดบาท แล้วก็ ข้อต่อ พี วี ซี สีขาวสี่หุ่นนะครับตัวนี้เป็นแบบสามทาง ตัวนี้ผมซื้อสิบสามตัว นะครับอันนี้ตัวละสิบบาท อ่าก็รวมทั้งหมดสี่ร้อยสิบสี่บาทต่อไปเป็นตัวท่อน้ำนะครับอันนี้ผมซื้ออีกร้านหนึ่งเพราะว่าร้านนู้นเขาไม่มีอันนี้อันนี้จริงๆซื้อแถวบ้านก็ได้นะแต่ว่าผมแบบ จะได้ให้เขามาส่งทีเดียวนะครับ อ่าเขาจะขายเป็นท่อละหนึ่งเมตรร้านนี้นะ มินิช็อปอะไรเนี่ยครับอ่าให้เรากดไปที่สี่หุ่น นะครับหนึ่งร้อยเซนก็คือกดไปทั้งหมดแปดก็จะเป็นแปดเมตรนะครับจะเป็นแบบนี้ก็คือเขาขายเมตรละสิบเก้าบาทถ้าซื้อแถวบ้านถูกกว่าแน่นอนนะครับตอนนี้ขายเมตรละสิบเก้าบาท อ่าถ้าเป็นท่อรู้สึกว่าเขาจะอยู่ที่เส้นละสี่เมตร นะครับถ้าแถวบ้านนะก็ถ้าเป็นเส้นละสี่เมตรก็ซื้อสองเส้น อันนี้ผมซื้อเป็นแบบให้เขาจัดส่งเขาต้องหั่นมาเป็น อ่าเส้นละหนึ่งร้อยเซนนะก็คือผมก็เลยซื้อแปดเส้น นะครับอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาท นะรวมกับอันเมื่อกี้สี่ร้อยกว่าบาทกับหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทก็ตกประมาณอ่าตีเป็นว่าห้าร้อยห้าสิบแถวๆนี้นี่ครับแค่นี้เลยต้นทุน แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วเรามาดูวิธีการประกอบกัน ก็อันนี้ของมาส่งนะครับก็แกะดูไวๆเลย นับจำนวนว่าถูกต้องไหม ก็มีทั้งข้อต่อแล้วก็เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ อย่าลืมนะตัวนี้สี่หุ่น แล้วก็อันนี้เป็นกระบะนะครับกระบะตัวนี้ผมเอามาจากโต๊ะเพเด็กนะครับ ก็คือมีอยู่แล้ว แล้วหลังจากนั้นเรามาทำฐานด้านล่างก่อนผมก็วัดท่อประมาณยี่สิบเซนทั้งหมดหกท่อ ก็เอาตลับเมตรวัดขีดแล้วก็เอากรรไกรตัดท่อตัดนะครับ หลังจากนั้นก็เอาข้อต่อสามทางมาเสียบตามวิดีโอนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยเสียบเฉยๆนะครับไม่ต้องติดกาว ก็จะได้ทั้งหมดสองชุดแบบนี้นี่นะครับสองชุดแล้วหลังจากนั้นเอากระบะมาวัดความกว้าง ก็ตัดท่อ เท่ากับความกว้างของกระบะ แล้วก็เสียบกลางเป็นคานแบบนี้ครับ เอากระบะวางลง จะได้ภาพนี้ก่อน ต่อไปตัดท่อสิบเซนอีกสี่เส้น มาทำเสา เราก็เอาสามทางฉากเสียบด้านบนนะครับ จะได้แบบนี้ครับต่อไปเรามาตัดท่อตามความยาวของด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็เอาท่อมาทาบแล้วก็ขีดเลย ก็จะได้แบบนี้ครับหน้ากับหลัง แล้วต่อไปเรามาทำด้านซ้ายกับขวากัน ก็เอาสามทางนะครับ นี่นะก็เอาสามทางมาไว้ตรงกลาง เราก็ตัดท่อซ้ายกับขวานะครับผมใช้การเอาท่อมาวางแล้วก็ขีดเลยนะครับ ไม่ได้วัดอะไรเลยให้ตัวนี้อยู่ตรงกลาง เนี่ยประกอบแล้วจะได้รูปแบบนี้นะครับต่อไปก็คือขึ้นเสาเราก็เอาท่อมาตัดเป็นความสูงขึ้นมาข้างบนแล้วก็ใส่ข้องอเก้าสิบลงไปความสูงแล้วแต่เราต้องการนะครับอ่าประมาณไซส์ที่ว่าเด็กเอื้อมมือถึงข้างบนแล้วหลังจากนั้นนะครับตัดท่อท่อละสิบเซน แบบนี้ ห้าท่อมาไว้ระหว่างข้อต่อเครื่องหมายบวก ก็เสียบไปเรื่อยๆก็จะได้ภาพนี้ครับ แล้วก็นำมาเสียบข้างบนใกล้เสร็จแล้วครับที่เหลือก็ทำตัว น้ำย้อยลงมานะครับแบบนี้ ย้อยลงมาเป็นตัว ที อันนี้ออกแบบเองได้นะครับ ไม่มีตายตัวเลย ตัวนี้อ่าเราสามารถแบบว่า สมมุติว่าวันที่หนึ่งอ่าให้น้ำไหลลงมาท่อนี้ วันที่สองเราหมุนบิดไปทางอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าเด็กจะได้ดูว่า อ๋อ ลินท่อนี้มาโผล่ตรงนี้ อ่า ลินท่อนี้มาโผล่ตรงนี้นะครับ หรือลินท่อนี้มาโผล่ตรงนี้ ส่วนด้านล่างนะครับ ตัวถาดรองน้ำผมทำไว้แบบดึงออกมาเทน้ำทิ้งได้ จะได้ไม่เป็นตะไคร่นะครับ เราจะไม่เก็บน้ำทิ้งไว้ ใช้เสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็คว่ำ ส่วนด้านล่างผมต่อท่อขึ้นมาอีกนิดนะครับ เอามาทำขาอีกสักสิบเซน เพื่อให้ยกสูงจากพื้นหน่อยหนึ่ง ส่วนด้านบนก็ใส่กลวยเข้าไปนะครับ อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดู จริงๆใส่ครบสี่ช่องเลยนะ และนี่นะครับ ถ้าสั่งท่อตามที่ผมบอกนะครับ ก็จะเหลือเศษเท่านี้เลย ไม่เหลืออะไรทิ้งเลยนะครับก็เวลาเล่นนะครับ เราอาจจะเอาสีผสมอาหารหยดลงไปในน้ำสักหนึ่งหยดสองหยดนะครับ ให้น้ำเปลี่ยนสี แล้วเวลากรอกจากด้านบนลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะสวยนะครับ หรือว่าเราหาเม็ดโฟมพวก เม็ดโฟมเล็กๆ หยอดตามนะครับ เขาจะมองว่าจากช่องเนี้ยไปโผล่ช่องไหน นี่นะผมทำก่อนตัวเล็กตื่น พอตัวเล็กลงมาแล้วก็มานั่งดู อ่าจะจะได้แบบนี้ครับก็เวลาเล่นนะครับ ไปวางไว้ที่นอกบ้านตรงลานจอดรถ ว่าเวลาเล่นมันจะเลอะเทอะที่พื้นอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตาม